สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาแนะนำที่เขียนคิ้วกันน้ำนะคะ ใครที่ไม่มีคิ้วแบบน้องดูให้จบนะคะ ดูให้จบนะคะ ของเรามีอยู่2สีด้วยกันก็คือสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ1แท่งของเราจะมีอยู่2หัวด้วยกันเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนน้องก็คือคนไม่ค่อยมีขนคิ้วนะคะ หากเราไม่เลือกสักเราก็ต้องเลือกเขียนเองนะคะ คนที่มีปัญหาเหมือนน้องก็จะรู้ว่าการเขียนคิ้วครั้งหนึ่งมันยากมาก เพราะมันไม่มีขนคิ้วให้เขียนเลย อันดับแรกก็คือเราต้องเขียนตามแนวคิ้วของเรานะคะ เขียนตามแนวคิ้วของเราก่อน แล้วพอถึงหางตาปุ๊บ เราก็หักลงมาเบาๆตรงหางตาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องค่อยๆละเลงตามบริเวณคิ้วนะคะ ตามแนวคิ้วเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องเข้มมากนะคะ ค่อยๆละเลงไปค่ะ จัดเข้าไปค่ะ ทาเข้าไปค่ะ ทาเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะน้องจะเลือกใช้สีดำค่ะ ระบายตรงหางคิ้วนะคะ เพื่อเพิ่มมิติของคิ้วมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะ ว่าจะสวยมากแค่ไหน ทาเข้าไปค่ะ ขีดบนนะคะ ขีดล่างนะคะ ขีดแค่ตรงกลางก็พอนะคะ ไม่ต้องขีดเยอะมาก โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คิ้วของเรานะคะ มี2สีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ต้องใช้สีน้ำตาลนะคะ เข้าไปละเลงนะคะ เพื่อให้สีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปัดไปเลยค่ะ ปัดตามแนวขนคิ้วนะคะ ปัดปัดค่ะ ปัดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ดูค่ะ คุณผู้ชม สวยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น้องจะบอกนะคะ ก็คือเคล็ดลับของน้องก็คือ การเสริมชั้นตาของตัวเองก็คือการใช้ตัวดินสอนี่ค่ะ เข้าละเลงตรงหนังตาเข้าไปค่ะ ระบายเข้าไปเลยค่ะ ระบายเข้าไปเลยค่ะ ถลกหนังตาเข้าไป เอาเข้าตาอีกเลยค่ะ โอเคค่ะ สวยขึ้นดูนะคะ สวยที่สุด สวยสรรสร้าง สวยอลังการ สวยเวอร์วัง สวยทิ่มตา สวยเจ็บตา เสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ สวยนะคะ ดูสิคะ สวย สวยมาก สวย สวย